หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น เตือนภัยใครชอบนอนในรถ ตำรวจสน.คลองตันตรวจสอบเหตุรถเก๋งยี่ห้อมาสด้าสีขาวจอดอยู่ปากซอยพัฒนาการ สิบสอง ข้างร้านอีสานตะวันแดง ภายในพบศพนางสาววิไลพรวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแดนเซอร์ที่ร้านเสียชีวิตอยู่เบาะคนขับลักษณะปรับเอนนอน หัวพิงเบาะเหมือนคนนอนหลับ ส่วนเบาะด้านซ้ายพบศพนายนิโรธวัย ยี่สิบสี่ ปีพนักงานเสิร์ฟในร้านเดียวกัน ชันสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผล คาดว่าเสียชีวิตมาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ไปดูวงจรปิดพบฝ่ายหญิงเดินออกจากร้านมาก่อนช่วงร้านปิดประมาณตีสองเข้าไปนั่งในรถ จากนั้นฝ่ายชายเดินตามมาขึ้นรถในภายหลังจนกระทั่งช่วงค่ำพบว่าทั้งคู่เสียชีวิต เบื้องต้นคาดว่าน่าจะสตาร์ทเครื่องนอนในรถเนื่องจากมีอาการเมาสุราก่อนจะนอนหลับไปจนน้ำมันหมดทำให้เครื่องยนต์ดับและขาดอากาศหายใจจนเป็นเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้ ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์ เฟซบุ๊ก คุณแม่ของเมจีระนันท์กิจประสานอดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ เจ้าของเพลงดังเทียนไขคนเดียวไม่เหงาเท่าสามคนได้หายตัวออกจากบ้านไม่สามารถติดต่อได้และแม่เป็นห่วงมาก โดยเมย์ขับรถฮอนด้าแจ๊สสีขาวออกจากบ้านตั้งแต่ตีสามห้านาทีของเช้าวันที่ สิบแปด มิถุนายนพิกัดสุดท้ายของกล้องเจ้าหน้าที่ตำรวจจับภาพได้ที่บริเวณอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนล่าสุดเมื่อคืนนี้แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไลฟ์เหตุการณ์ความคืบหน้าบอกว่า สี่ทุ่มห้าสิบนาทีตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรีเจอรถของสาวเมย์แล้วขณะขับอยู่ริมถนนขาเข้ากรุงเทพพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีโดยเมย์นั้นปลอดภัยดีอยู่กับเพื่อนผู้ชายอีกหนึ่งคนผู้กำกับสภ.เขาย้อยได้มีการพูดคุยเบื้องต้นและแจ้งไปยังแม่ของเมย์ก่อนที่ตำรวจสภ.เขาย้อยหนึ่งคนจะติดรถของเมย์จนเข้ากรุงเทพมาด้วยขณะที่โซเชียลอย่าง X มีการติดแฮชแท็กเมจิระนันท์โดยมีการวิพากษ์วิจารณ์สาเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อไปตรวจสอบ Facebook ของคุณแม่และเมย์ต่างก็สนิทสนมทำคอนเทนต์กันตลอดแต่มีคนตั้งข้อสงสัยว่าคุณแม่มักโพสต์แชร์เนื้อหาเกี่ยวกับความรักของคนในครอบครัวและโพสต์ในทำนองตัดพ้ออยู่บ่อยครั้งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเมย์โพสต์ไปดินเนอร์กับแฟนครั้งแรกคุณแม่ก็ไปด้วยหรือทำกิจกรรมต่างๆแม่ไปด้วยตลอดหลายคนก็เลยห่วงว่าเหมือนจะเป็นปัญหาของแม่ลูกนักร้องสาวก่อนหน้านี้หรือเปล่า จากกรณีน้องอลิสวัยสามขวบจมน้ำเสียชีวิตภายในสระน้ำกลางทุ่งนาห่างจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งในอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษเพียงแค่แปดร้อยเมตรก่อนหน้านี้ครอบครัวติดใจการเสียชีวิตโดยเชื่อว่ามีการฆาตกรรมอำพรางจึงขอส่งร่างของน้องไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งจนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเสียงร่ำไห้ดังระงมครอบครัวรับศพน้องกลับบ้านครอบครัวนำรูปน้องอลิสลูกโป่งรถจักรยานรองเท้าของเล่นที่น้องเคยเล่นเป็นประจำและที่สำคัญคือชุดสไปเดอร์แมนที่น้องชอบมากมาจัดเรียงไว้อย่างสวยงามครูหนุ่ยบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเสียใจไม่ใช่ไม่รักไม่เอ็นดูเด็กคุณครูรักและเอ็นดูน้องมากจะทำบุญให้น้องเพื่อจะได้ไปภพภูมิที่ดีต่อไปส่วนครูน้อยบอกว่าขอให้น้องไปยังภพภูมิที่ดีเป็นนางฟ้าบนสวรรค์งานศพน้องอลิสจะเสร็จสิ้นงานในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนโดยเป็นการฝังบกปูนไว้ตามพิธีกรรมทางศาสนา จากเหตุการณ์รถยนต์ของแฟนบอลบีจีปทุมยูไนเต็ดถูกไฟไหม้เพราะพลุแฟร์ที่มีการจุดในวันที่มีการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศลีโวคัพทำให้แฟนบอลคนนี้ต้องสูญเสียรถยนต์ไปล่าสุดเมื่อวานนี้ประธานสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดใจป้ำเยียวยาแฟนบอลด้วยการไปรับเจ้าของรถยนต์ที่ถูกไฟไหม้พร้อมภรรยามาที่ศูนย์รถยนต์แห่งหนึ่งสาขารังสิตนครนายกสโมสรออกรถคันใหม่ให้ทันทีและยังนำเสื้อทีมสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดเบอร์สิบแปดของเจธนาทิพย์สงกระสินมอบให้ด้วยทางนี้แฟนบอลยังขอบคุณผู้บริหารของสโมสรที่เยียวยาในครั้งนี้เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จริงๆแล้วสโมสรไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด ถือเป็นข่าวดีอธิบดีกรมศิลปากรนายพนมบุตรจันทรโชติบอกว่าสถาบันศิลปะแห่งนครชิคาโกสหรัฐอเมริกาแจ้งประสงค์ส่งคืนโบราณวัตถุให้กับกรมศิลปากรหนึ่งรายการได้แก่ชิ้นส่วนเสาติดผนังที่สลักจากหินทรายรูปพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะซึ่งเป็นส่วนประกอบสถาปัตยกรรมประเภทปราสาทหินอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดหรือประมาณเก้าร้อยปีมาแล้วจากการตรวจสอบข้อมูลโบราณวัตถุนี้พบว่าชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนเสาติดผนังด้านซ้ายของกรอบประตูมณฑปด้านทิศตะวันออกของปราสาทพนมรุ้งในจังหวัดบุรีรัมย์ที่คาดว่าน่าจะถูกลักลอบเอาออกจากประเทศไทยไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ก่อนที่กรมศิลปากรจะเริ่มโครงการบูรณะปราสาทพนมรุ้งการส่งคืนโบราณวัตถุในครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญในการต่อยอดความร่วมมือของสองประเทศก็หวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความร่วมมือที่จะส่งเสริมแลกเปลี่ยนความรู้และความร่วมมือทางวัฒนธรรมระหว่างไทยกับสหรัฐต่อไป